ทบทวนโอวาท สภาธรรมกายสากลวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหากฐิน มหากาลทาน หลังจากออกพรรษาไปแล้ว เรามีเวลาหนึ่งเดือน ในเทศกาลทอดกฐิน สร้างมหาทานบารมี อย่าลืมไปทำหน้าที่ ยอดกัลยาณมิตรกันนะลูก ไม่ต้องวิตกกังวล หมู่คณะของเราเยอะแยะ เป็นญาติชาตินี้ ก็ชาติ ญาติชาติที่แล้ว ผู้มีบุญเยอะแยะ กำลังรอคอยเราอยู่ เขาปรารถนา ที่จะสร้างบุญสร้างบารมี แต่เขาจะสมปรารถนาหรือไม่ ก็อยู่ที่เรานี่แหละ ต้องเดินไปหาเขา และไม่ใช่ว่า จะไปเรียอะไร อย่างนั้นไม่เอานะ ไปบอกให้เขาเข้าใจ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตว่า เราเกิดมาสร้างบารมี ไม่ใช่เพื่อวัตถุประสงค์อื่น ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งปัจนี้ เราใช้บุญเก่า ที่ได้สร้างเอาไว้ เมื่อพบในอดีต บุญเก่าสร้างไว้ นับวันจะหมดไป เพราะว่า มันใช้กันอยู่ทุกๆวัน หมดบุญ ก็หมดลม หมดลมก็หมดโอกาส ครอบครองทรัพย์ การใช้ทรัพย์ และหมดโอกาส ในการสร้างบารมี เพราะฉะนั้น เวลาที่เหลืออยู่อย่างจำกัดนี้ ให้สร้างบารมีกันให้เต็มที่ เต็มกำลัง สร้างเอาไปพบเบื้องหน้า เพราะเราต้องไปเวียนว่ายตายเกิด อีกกี่ชาติก็ไม่รู้ จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ตลอดเส้นทางในอนาคต ชีวิตเราควรจะสะดวกสบาย ในการสร้างบารมี ดีกว่าชาตินี้ ดังนั้น ต้องเตรียมอุปกรณ์สำหรับการสร้างบารมี กันตั้งแต่ภพนี้เรื่อยไป และจังหวะบุญในช่วงนี้ เป็นขณะเป็นสมัย ที่พระรัตนตรัยยังอยู่ บังเกิดขึ้น และพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ยังได้แนะนำว่า พระรัตนตรัยมีอยู่ในตัวของเรา เป็นที่พึ่งที่ระลึก เป็นเนื้อนาบุญ เป็นขณะ เป็นสมัย ในการสร้างบารมี ถ้าไปสร้างบารมีในยุคที่ไม่มีพระรัตนตรัย ทำมาก ก็ได้น้อย ทำน้อย ก็ได้นิด ไม่คุ้มกับการเกิดในชาตินั้นเลย ดีหน่อยตรงที่ ดีกว่าไม่ได้สร้าง แต่ชาตินี้ ตอนนี้ ทำน้อยได้มาก ทำมาก ยิ่งทับทวีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จังหวะของชีวิต ขณะสมัย ที่มีพระรัตนตรัยยังอยู่ บ้านเมือง ก็ยังอยู่เย็นเป็นสุข แม้เราจะมีความรู้สึกว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจตกต่ำ แต่ว่า มันตกต่ำเฉพาะบางคนนะ เพราะบางคนยังรวย และเศรษฐกิจตกต่ำ มันก็มีตั้งแต่สมัยต้นกับ ไล่เรื่อยกันลงมา มีขึ้น มีลง ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด แล้วแต่วิบากกรรม ของมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ควรถือว่า เศรษฐกิจตกต่ำนี้ จะมาเป็นอุปสรรค ของการสร้างบารมี เศรษฐกิจตกต่ำอบายมุขยังเจริญขึ้น มีบ่อนบาร์เบียร์ ยาบ้ายาม้า หุ้นหวยมวยม้ายังเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจขึ้นหรือลง ในการทำความดีหรือชั่ว เหมือนลมหายใจเข้าออก ไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจดี จึงจะหายใจ พอเศรษฐกิจตกต่ำ เดี๋ยวชะลอไว้ก่อน มันก็ไม่ใช่ การสร้างบารมีก็เช่นเดียวกัน ต้องสร้างบารมีกันเรื่อยไป หมู่ญาติเพื่อนร่วมโลกของเรา ที่ยังไม่รู้เรื่องอีกเยอะแยะ เราจะได้ใช้โอกาสนี้ ในเทศกาลทอดกฐินสามัคคี ระยะเวลาแค่หนึ่งเดือน หลังจากออกพรรษาไปแล้ว ทำหน้าที่กัลยาณกัลยาณมิตร ไปแจ้งข่าวบุญกฐินสามัคคีทั่วไทย เราไปในฐานะผู้ให้ คือ เรามาถึงแสงสว่างแห่งธรรมก่อน เราเข้าใจเรื่องราวความจริงของชีวิตว่า เกิดมาสร้างบารมี เราเห็นคุณค่า ของการสร้างมหาทานบารมีว่า จะเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จ ในชีวิตทุกระดับ แล้วทรัพย์ที่ทำบุญไปนั้น มันก็จะเป็นของเรา จากสมบัติเล็ก เป็นมหาสมบัติอันยิ่งใหญ่ และเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมี อีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน ตายแล้วก็พาไปสวรรค์ด้วยบุญที่ทำเท่ากับเรา ไปเปิดประตูสวรรค์ให้เขา และรักษาสมบัติให้เขาด้วย ไปเปลี่ยนสมบัติเขา ให้เป็นมหาสมบัติ ติดไปในภพเบื้องหน้า เท่ากับให้อุปกรณ์ในการสร้างบารมีที่ดีกับเขา ให้ชีวิตที่ดีแก่เขา ให้สิ่งที่ดีงาม สิ่งแวดล้อมที่ดี เพราะผู้ที่สร้างมหาทานบารมีนั้น เกิดใหม่ก็สมบูรณ์ไปด้วย สมบัติทั้งสาม คือรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ สิ่งแวดล้อมก็ดี ที่จะอำนวยความสะดวก ในการสร้างบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป หมู่ญาติดี พวกพ้องบริวารก็ดี เท่ากับช่วยปิดประตูอบายภูมิให้เขาด้วย เพราะถ้าไม่สร้างมหาทานบารมี ภพต่อไป ทรัพย์ไม่เกิด เป็นคนขัดสน สิ่งแวดล้อม ก็อยู่ในหมู่ของคนที่ต้องดิ้นรนสู้ชีวิต ต้องหาทางเอาตัวให้รอด เพื่อความอยู่รอด ไม่ได้ด้วยเล่ห์ ก็เอาด้วยกล ไม่ได้มนต์ ก็เอาด้วยคาถา ตรงนี้อันตรายสำหรับชีวิตในสังสารวัฏ จนแล้วยังไม่พอยังไปทำความชั่ว เพราะเศรษฐกิจมันบังคับ ตายแล้วก็ไปอบาย เพราะฉะนั้น เราไปในฐานะผู้ให้ ผู้ให้ต้องไปอย่างองอาจ ด้วยความปลื้มปีติ ให้สิ่งดีๆแก่เขา ไปบอกเล่าเรื่องราวที่ดีๆ ความจริงของชีวิตให้เขาฟัง ไม่เห็นจะต้องไปเกรงใจใคร หรืออาย หรือเสียศักดิ์ศรี ไม่เกี่ยวกันเลย เป็นทางมาแห่งบริวารสมบัติของเรา ถ้าไม่ไปบอกเขา แล้วเขาจะรู้ได้อย่างไร เพราะฉะนั้น จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดี ในการทำหน้าที่กัลยาณมิตร บารมีต้องเอาทุกอย่างเลย เอาบารมีบริวารสมบัติ ต้องมีกำลังพวกพ้อง ถ้าไม่มีพรรคมีพวก ความสะดวกมันก็ไม่มี โอวาทของหลวงพ่อธรรมชโย ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
สาธุ
กฐินสามัคคีทั่วไทย
กฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพันวันหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือพันจนสุขทนทนได้สร้างบุญญา น้อมถวายกฐินทุกทุกวัดด้วยความปลื้มใจ กลั่นเป็นบุญใสๆสุขใจจังได้ทำบุญนี้ฟื้นฟูพระศาสนาด้วยศรัทธาสามัคคี บุญกฐินปีนี้สร้างความดีไปทั่วแผ่นดินเราทั้งหลายทอดกฐินมหากาลทานร่วมสืบสานประเพณีนี้ให้ยาวนานช่วยบำรุงพระศาสนารุ่งเรืองทั่วลาบุญใหญ่ปีนี้ทั่วไทยเปรมปรีสุขีตลอดไปกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพันวันหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือพันจนสุขทนทนได้สร้างบุญญา น้อมถวายกฐินทุกทุกวัดด้วยความปลื้มใจ กลั่นเป็นบุญใสๆสุขใจจังได้ทำบุญนี้ฟื้นฟูพระศาสนาด้วยศรัทธาสามัคคี บุญกฐินปีนี้สร้างความดีไปทั่วแผ่นดินเราทั้งหลายทอดกฐิน มหากาทานร่วมสืบสานประเพณีนี้ให้ยาวนาน ช่วยบำรุงพระศาสนารุ่งเรืองทั่วลาบุญใหญ่ปีนี้ทั่วไทยเปรมปรี สุขีตลอดไป กฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพันวัน หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือพันจนสุขทนทนได้สร้างบุญญา